เขาขอปากกา
อืม
ทีนี้ลูกสาวเขายืนปากกาให้เนาะเขาเขียนเลขให้มาน่ะ ห้าแปดกับห้าที่เป็นรถแกยังอยู่นะเพราะว่าที่เป็นรถแกมันเจ็ดห้าเจ็ดหก
อืม
เจ็ดห้าก็มาเข้ากับอายุแกห้าเจ็ดเนาะมันก็ออกไปแล้วเนาะ
จ้ะออกไปแล้วจ้ะ
ทีนี้มันเหลือแล้วแล้วแล้วทีนี้ เลขฝาโลงน้องเขยนะมันมันมี ก็แต่ไม่ไม่เหมือนเท่าไหร่แต่มันคล้ายๆแต่เขาพูดชัดมากเลยภาษาสวยอ่ะ
อืม ภาษาช่วย
อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนก่อนอื่นต้องขอบคุณคลิปของช่อง YouTube ขุมทรัพย์พญานาคผมได้นำคลิปนี้จากขุมทรัพย์พญานาคมาเล่าสู่กันฟังเรื่องราวที่ผมจะนำเสนอนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ในระหว่างที่ญาติพี่น้องให้ร่างทรงประกอบพิธี ผู้ตายคือน้องเขยคุณแม่สมบูรณ์ก็ได้เข้าสิงร่างทรงและบอกตัวเลขไปฟังเสียงคุณแม่สมบูรณ์เล่าให้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังพร้อมกับตัวเลขที่น้องเขยบอกด้วยนะครับ ไปฟังครับ
เขาขอปากกาทีนี้ลูกสาวเขายืนปากกาให้เนาะเขาเขียนเลขให้มาน่ะ
อืม
ห้าแปดกับห้าเก้าห้า
ห้าแปดกับ
อันนี้คือ
เด็กไม่ไม่ไม่วิญญาณเขาเขียนให้มา
ห้าเก้าห้า
วิญญาณเขาเข้าเข้าร่าง
อ๋อ
เข้าร่างค่ะเขาเข้าทรง
เข้าทรง อืม
เขาเขียนให้มาห้าแปดกับห้าเก้าห้า
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้แม่ก็เลยถามว่า นะทำไมเลขลุงเขาลงทั้ง YouTube งวดก่อนนะทำไมมันไม่ไม่ออก เขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงได้แค่หกไปได้ก็เจ็ดก็หกเปอร์เซ็นต์เอง
ครับ
แล้วคราวนี้ท่านพูดมาเหมือนกับที่เป็นรถแกยังอยู่นะเพราะว่าที่เป็นรถแกมันเจ็ดห้าเจ็ดหก
อืม
เจ็ดห้าก็มาเข้ากับอายุแกห้าเจ็ดเนาะมันก็ออกไปแล้วเนาะ
จ้ะออกไปแล้วจ้ะ
ทีนี้มันเหลืออยู่เจ็ดหก
ค่ะ
เขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงเขาพูดเจ็ดห้าเจ็ดหกเขาพูดชัดเลยออกออกเลย
อืม
อืมแต่แต่ทรงที่ไปดูนะมันเป็น ลาว
อืม
ลาวศรีสะเกษลาวลาวชาวอำเภออุทุมพร
โอ้ที่ ที่มาเข้าทรง
ค่ะที่เข้าส่งนะที่ที่ไปดู
เขาเขาคุย
แต่แต่เวลาวิญญาณเข้ามาพูดภาษาสวยเหมือนพวกแม่เลย
อื
โอ้
ม
พูดภาษาสวยจ้อยจ้อยเลยทุกคำเลย
ครับ
ในส่วนของตัวเลข น้องเขยของแม่สมบูรณ์ก็ได้บอกแล้วนะครับว่ามีตัวอะไร และมีตัวเลขฝาโลงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ฝาโลงของน้องเขยนั้นมีตัวอะไรเดี๋ยวไปดูว่าแม่สมบูรณ์เขียนตัวเลขอะไรที่น้องเขย บอกตัวเลขพร้อมกับเลขฝาโลงของน้องเขยเช่นเดียวกันครับไปชมกันครับ
แล้วแล้วแล้วทีนี้ เลขฝาโลงน้องเขยนะมันมันมี แปดหนึ่งสามที่
โอ้เลขฝาโลงอ๋อ
อาคาเลขฝาโลงมันแปดหนึ่งสามกับสองเจ็ดมันสอง
แปดหนึ่งสาม
เดี๋ยวนะแม่จะเขียนไว้นะ
เจ็ดเท่ากับอาจารย์เวียงได้ได้สองเจ็ดเลย
เอาสมุดใหม่ดีกว่านะแม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ อ่า
แปดหนึ่งสา
อันนี้ฟาโลงแม่
ค่ะอันนี้พาโรง
อ๋อ
กับสองเจ็ด
เห็นว่าฟาโลงที่นี่ชอบบอกบ่อยด้วย
ออกบ่อยค่ะ
ครับอ่ะฟาโลง
อ๋อเลขฝาโลง
เลขฟาโลงอ๋อ
ค่ะเลขฝาโรง
เลขฝาโลง
เลขฝา
แปดหนึ่งสามกับสองเจ็ด
แล้วก็ ก็มันเข้ากับเลขอาจารย์เวียง
แปดหนึ่งสามกับ
โอ
ด้วย
สองเจ็ด
อื้
เข้ากันเลยอาจารย์
มหนึ่ง
ค่ะ
เลี้ยงหน่อย
สามอ่ะเนาะสามหนึ่ง
เรียง
ค่ะที่อาจารย์เวียงเขาให้มันตรงกันเลย
ส่งกันเลยแปดหนึ่ง
จ้ะ
ค่ะ
สามกับสองเจ็ด
สองเจ็ดครับ
ค่ะ
อ่ะทีนี้ที่เลขเขาบอกในเลขตัวไหนแม่เขียนได้ไหม
ไอ้เขาบอก
เขาบอกเขาบอกเลขอะไรที่ที่เข้าทรง
เขาบอก ห้า ห้าแปด
ห้าแปด
กับห้าเก้าห้า
ห้าเก้าห้า
ห้าเก้าห้า
ค่ะห้าเก้า
ครับ
อืมอันนี้เลขเข้าทรงใช่ไหมคะ
ห้า ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ได้เข้าทรง
เลข
เราเข้าทรง
ค่ะ
อืม
เขาเขียนให้ลูกสาวตัวนี้ละลูกสาวเขาน่ะ
ครับ
อืมเขียนลูกสาวเขาเลย
ค่ะ ค่ะเขียนให้ลูกสาวเลยกระดาษแล้ว
อืม
ก็มันตรงกับเลขอาจารย์เวียงงวดก่อนมันไม่ออกเนาะ
จ้ะ
อ๋อมาตรงกันอีกด้วย
ใช่ค่ะ
งวดก่อนนะมันไม่ออกเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
ห้าเก้าห้าไม่ออก
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็เลยถามว่านะ ไอออกจริงๆนะไอ เลขของอาจารย์เวียง เขาว่าออกวันนี้ออกจริงๆออก อ่าออกนะเพราะว่าอาจารย์ก็ตั้งใจว่าอยากจะได้
อืม
ทางเข้าวัด
จ้ะ
เขาก็บอกว่าออก เขาเขาวิญญาณเขาพูดไม่มากเนาะเขาบอกว่าออก
ครับ
อืม
เสียงเหมือนไหมแม่
เหมือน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 ก็แต่ไม่ไม่เหมือนเท่าไหร่แต่มันคล้ายๆแต่เขาพูดชัดมากเลยภาษาสวยอ่ะ
อืม ภาษาสวย
อืม
ใครแต่จุดนั้นมันเป็นลาวพูดลาวกัน
อืม อืม
ครับ
เออแต่พอวิญญาณเข้าพูดภาษาสวยบ้านแม่ชัดเจ๋วมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังแปลกอยู่นะครับว่า ร่างทรง พูดภาษาส่วยไม่เป็น ซึ่ง ร่างทรงเป็นคนอีสานเป็นคนลาว นะครับว่าภาษาส่วยบ่เป็นขออนุญาตใช้เสียงแบบนี้นะครับเป็นคนอีสานว่าภาษาส่วยบ่เป็นแต่เมื่อน้องเขยเข้าสิงหลางของ หลางทรง นะครับก็เลยพูดภาษาส่วยออกมาซึ่งร่างทรงพูดภาษาส่วยบ่เป็นและฟังบ่ออกแต่น่าอัศจรรย์ว่าเอ๊ะทำไมร่าง ร่างทรงถึงเว้าภาษาส่วยได้ แต่ก็เป็นสิ่งเรื่อง ก็เป็นเรื่องแปลกอยู่นะครับแต่ความเชื่อของ ญาติพี่น้องและก็แม่สมบูรณ์ที่ไปในครั้งนั้นเชื่อว่าเป็นน้องเขยเข้าสิงร่างทรงครับผม แล้วก็เรื่องเล่านั้นมีตัวเลขที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวไปฟังไปชมคลิปคลิปนี้ อีกเช่นเดียวกันครับ
แต่นี้ ก็มั่นใจกันก็คือฝาโลงเขาเนี่ยแหละ
อ๋อ
แม่ชอบตัวนี้
แปดหนึ่งสาม
ไม่ชอบ
ชอบหนึ่งสาม
ชอบฝาเลขฝาโลง
อืม
ค่ะ
ทำไมแม่ต้องชอบเลขฝาโลง
กับกับสองเจ็ด มันมันเข้ากับเลขอาจารย์เวียงด้วยแล้วทีนี้ก็ที่ผ่านมาในบ้านตายมันก็เข้าอยู่ค่ะ
โอ้ เข้าโอ้
ครับ
อืมเข้าเลขอาจารย์
งวดก่อนเข้า
ค่ะเข้ามันมันเข้าเลขฝาโลง
อ๋อเข้าเลขฝาโลง
อ๋อ
จ้ะเข้าเลขฝาโลงค่ะ
อืม
ก็มันเข้าจริงๆเนาะเนาะยายเนาะ
อืมเขาอายุกี่ปีแม่
นี่เข้าจริง
จ๋า
อายุกี่ปีคนเสีย
เนาะต้อง
คนที่เสียชีวิตอะค่ะ
ห้าสิบเจ็ดค่ะ
ห้าสิบเจ็ดออก
ห้าเจ็ดอ๋อ
ค่ะ
ไปแล้วเนาะห้าเจ็ด
ออกไปแล้วเนาะห้าเจ็ด
ออกไปแล้ว
กับทะเบียน
ออกแล้วจะออก
ท่านท่าน
รถเนาะ
ล่าง
ท่านพูดไอ้ตัวนี้ที่บอกว่า ไอ้เปอร์เซ็นต์ที่งวดก่อนเปอร์เซ็นต์มันน้อยอะที่เขาพูดว่า
อืม
เจ็ดกับหกน่ะ
ค่ะ
อืม
เจ็ดกับหกเปอร์เซ็นต์เองก็พูดอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าเลขรถแกมันเหลืออยู่เจ็ดหก
ค่ะให้แม่เขียนให้ด้วยก็ได้ค่ะ
อืม
ยังว่าสงสัย
อายุก็ได้แม่
มันจะออกเจ็ดหก
อ๋อทะเบียนรถแกยังเหลือเจ็ดกับหกเนาะ
เพราะว่าทะเบียน
ค่ะเรือเรือเรือเจ็ดหกตัวเดียวค่ะ
อืมทะเบียนรถเนาะ
ค่ะเจ็ด
เลขรถ
อืม
ห้าออกไปแล้ว
ค่ะ เจ็ดห้าออกไปแล้ว
กับอายุเลขอายุ
ค่ะเลขอายุเขา
เหลือเลขทะเบียนรถเนาะ
ค่ะอันนี้ทะเบียนรถนี่เขาพูด
เวลา
แต่
เหลือเจ็ดหก
ตามคนเองเด้อายุ
อืมแต่บ้านเลขที่คงจะไม่ถามเนาะ
เขาพูด หมายเลขที่สองสามออกไปก่อนนู่นแล้ว
อ๋อสองออกไปก่อนแล้วอ๋อเหลือแต่ทะเบียนรถอ่ะ
ออกก่อนแล้ว ออกหมดเลยบ้านเขาน่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมโหเนาะ
ค่ะเด็กตัวนี้ไอ้ที่ที่เขาพูดก็ว่าเจ็ดหกแม่ก็ยังคิดอยู่เลยเอ้าทำไมเขาไปพูดอย่างนั้นเพราะว่าทะเบียนรถเขายังอยู่เจ็ดหก
อืม
จ้ะ
หรือเขาบอกไม่หวยก็แม่ก็ไม่รู้นะจุดนี้เนาะ
ครับ
จ้ะ
เออ
ขนาด เสียชีวิตไปแล้วก็ยังให้บอกเลขอยู่เนาะแม่เนาะไม่ใช่ธรรมดา
ค่ะเขาบอกลูก
อืมเขาบอกเลขให้
ค่ะเขาบอกว่า ลูกเต้าลำบาก
อืม
อืม
ญาติพี่น้องข้างๆก็ลำบาก
จ้ะ
บ้านลำบากจริงๆเลยว่า ก็ยังขออย่างเดียวนะว่าไอ้เรื่องจุดนี้เนาะว่าถูกถูกไหมก็ว่าถูก
อืมครับ
ว่าเข้าไหมเข้า
อืม
ค่ะก็พูดแค่นั้นเอง
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็คือเขาอยากให้โชคให้ลาภก็เลยเข้ามา
เขาอยากให้โชคให้ลาภ
ก็เลยเข้ามา
เลยเข้า มาบอกด้วยนะเนาะ
ครับ
จ้ะ
เรื่องราวทั้งหมดพร้อมกับตัวเลขนะครับที่เราได้ดูมาตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขเป็นแนวทางเราไม่รู้นะครับว่าตัวเลขนั้นจะ ออกหรือไม่จะมาหรือไม่ในงวดวันที่ สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ